วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครับ ชาวบ้านในจังหวัดน่านแตกตื่น จากการเกิดคลัสเตอร์ใหม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง สามสิบสี่ คนทีเดียว ซึ่งตัวเลข สามสิบสี่ คนนะครับ ทำให้พี่น้องตกใจเนื่องจากว่าหลายวันก่อนนั้นตัวเลขเป็นศูนย์ครับคุณผู้ฟัง มีการรายงานของศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินครับทำให้พี่น้องประชาชนตกใจ ซึ่งก่อนหน้านั้นอย่างที่ผมบอกว่าตัวเลขเป็นศูนย์ต่อเนื่องหลายวัน จากการผ่อนปลนมาตรการเดินทางเข้าสู่จังหวัดน่าน ไม่ต้องกักตัวหากกรณีที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ และก็วันหยุดต่อเนื่องหลายวัน ทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ทั้งที่ตำบลเสนียน อำเภอเมืองน่านมีผู้ติดเชื้อถึง ยี่สิบเก้า ราย และก็อีกหนึ่งจุดนั่นก็คือที่อำเภอภูเพียงนะครับ มีผู้ติดเชื้อ ห้า รายทั้งหมด สามสิบสี่ รายครับ คลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้น คลัสเตอร์สู่ขวัญข้าวใหม่ ที่ตำบลเสนียนนะฮะ เกิดจากผู้ติดเชื้อครับ ทำงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ มีอาชีพขายไก่ทอดที่ตลาดวโรรสหรือกาดหลวงนะครับ ซึ่งที่ตลาดวโรรสนั้นถือว่าเป็นตลาดที่มีพื้นที่ความเสี่ยงสูงครับ มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากหลังจากที่มีการปิดตลาดครับ ทำให้ผู้ติดเชื้อเดินทางกลับบ้านเข้าสู่จังหวัดน่าน หลังจากนั้นครับผ่านไป หก วัน คนในครอบครัวซึ่งอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย สิบแปด รายนะฮะ มี อาการไข้เข้ารับการตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลน้ำโค้ง ตำบลเสนียน อำเภอเมืองจังหวัดน่าน และก็ผลปรากฏว่า มีเชื้อโควิด สิบเก้า จากการตรวจ เอ ที เค นะครับพบผู้ติดเชื้อในครอบครัวทั้งหมด หก ราย หลังจากนั้นครับสืบทราบว่า มีการเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งคลัสเตอร์นี้เกี่ยวโยงกับหลายคนนะครับ เนื่องจากว่ามีการร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมสู่ขวัญข้าวใหม่ ทำให้พบผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว และยังคงจะต้องมีการคัดกรองอีกจำนวนมากกว่าถึง สามร้อย รายเลยทีเดียวนะครับและก็มีอีกหนึ่งจุดที่เกิดขึ้นก็คืออำเภอภูเพียงครับ พบผู้ติดเชื้อในพื้นที่ ห้า รายครับ ติดจากญาติที่เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากกรุงเทพ นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงไปตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อในพื้นที่โดยเฉพาะคลัสเตอร์สู่ขวัญข้าวใหม่นะครับ ทีนี้ในส่วนของการดำเนินคดีนะครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะคนที่เดินทางเข้ามาแล้วไม่ได้มีการลงทะเบียนผ่านแอปน่านปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ทำให้เกิดคลัสเตอร์ทำให้มีผู้ติดเชื้อจำนวนบ้างแบบนี้เนี่ยมีความผิดหรือไม่ ด้านในการดำเนินคดีนั้น ก็ต้องบอกว่าต้องรอให้รักษาตัวจนหายก่อน แต่ยืนยันว่ามีคนผิดชัดเจนแน่นอน เพราะฉะนั้นฝากเตือนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่ารับผิดชอบต่อตนเอง รับผิดชอบต่อสังคม เมื่อเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงให้แจ้งเจ้าหน้าที่และอย่าลืมแอปพลิเคชันน่านปลอดภัย ตามคำสั่งของจังหวัดน่าน พอมาอย่างนั้นถ้าเกิดคลัสเตอร์ใหม่ คุณนำเชื้อเข้ามามีความผิดตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับ